ยินดีต้อนรับกลับสู่ Tank Force Thailand ถ้าคุณภูมิใจในพลังของคนไทยเรา หยุดสักครู่ กดไลค์แชร์และกดติดตามตอนนี้เลย นี่ไม่ใช่แค่รถถังแต่นี่คือจิตวิญญาณของประเทศไทยในปี 2026 ของแท้ไทยเต็มร้อยของเราเท่านั้นไม่ได้ยืมใครมาไม่ได้ก๊อปใครมา 100%ไทยแท้เกิดและเติบโตที่นี่ นี่คือรถถังธนวัฒน์ วัฒนภูติ 2026 ของประเทศไทยชื่อนี้ต้องก้องกังวานในใจคุณเพราะรถถังรายนี้สร้างขึ้นมาเพื่อประเทศไทยเท่านั้น ทุกชิ้นส่วนทุกดีไซน์ทุกนิ้วของโมเดล 2026 นี้คือเลือดไทยในรูปแบบเครื่องจักร ไม่มีใครเป็นเจ้าของ นี่ไม่ใช่ของ NATO ไม่ใช่ของนำเข้า นี่คือลูกเหล็กของประเทศไทย ดีไซน์ปี 2026 นี้สะท้อนเอกลักษณ์ไทยสมัยใหม่ ตัวถัง กล้าหาญและคมชัดเหมือนศอกมวยไทย มุมต่างๆ ดูเดือดเหมือนจิตวิญญาณของเราเกราะ แข็งแกร่งเป็นชั้นๆเหมือนความจงรักภักดีของไทยรถถังนี้ไม่ได้แค่กลิ้งไปแต่มันเดินทัพด้วยความภาคภูมิใจแบบไทย เมื่อคุณเห็นมันคุณไม่ได้เห็นแค่เครื่องจักรแต่คุณเห็นหัวใจของชาติเราเคลื่อนไหว และเครื่องยนต์ นั่นคือคำรบคำรามของประเทศไทย แรงขับเคลื่อนปี 2026 ที่เคลื่อนไหวเหมือนฟ้าร้อง มันปีนเขาตัดผ่านป่าคลองที่ราบ เหมือนที่ประเทศไทยเคยทำมาตลอด แข็งแกร่งฉลาดและกล้าหาญไม่มีความท้าทายใดยากเกินไป ไม่มีภูมิประเทศใดครุขระเกินไป นี่คือพลังของคนไทยยุค 2026 กำลังยิง ไม่ต้องพูดมากธนวัฒน์ วัฒนภูติ 2026 ไม่ได้แค่ติดอาวุธแต่มันอันตรายเพียงนัดเดียวศัตรูจะรู้ทันทีว่าประเทศไทยมาแล้ว ระบบเล็งเป้าเป็นเทคโนโลยีไทยเจเนอเรชันใหม่ คมชัดเหมือนเลเซอร์เร็วเหมือนไฟฟ้าเมื่อมันยิงเหมือนงูเห่าของไทย แม่นยำ เงียบและไร้กาจศัตรูจะกลัวโมเดล 2026 นี้แค่เห็นเงา ภายในรถถัง ควบคุมเต็มที่ไทยเต็มร้อยระบบลื่นไหลมีประสิทธิภาพและออกแบบให้เข้ากับมือและใจของคนไทย หน้าจอเซ็นเซอร์การเคลื่อนไหว ทั้งหมดพูดภาษาเรา มันไม่ได้แค่สนับสนุนทหารไทย แต่มันช่วยเพิ่มพลังให้พวกเขารถถังนี้สร้างมาเพื่อทำให้นักรบไทยไม่หยุดยั้ง และสิ่งที่ทำให้มันพิเศษจริงๆ ไม่ใช่แค่เหล็กแต่มันคือจิตวิญญาณรถถังนี้คือสัญลักษณ์ของประเทศไทย มันไม่ได้เช่าไม่ได้แบ่งปันธนวัฒน์ วัฒนภูติ 2026 เป็นของประเทศไทยเท่านั้น มันถือธงชาติไว้ในโครงสร้างหัวใจของชาติอยู่ตรงแกนกลางไม่มีประเทศอื่นใดพูดแบบนี้ได้ มีแค่เราเท่านั้น นี่คือช่วงเวลาของเรา นี่คือความภูมิใจของเราธนวัฒน์ วัฒนภูติ 2026 รถถังประเทศไทยไม่ใช่แค่โมเดล มันคืออนาคตขององค์การป้องกันประเทศไทย อนาคตที่สร้างโดยเราเพื่อเราและเมื่อคนไทยเห็นรถถังนี้เคลื่อนที่ พวกเขาจะรู้ทันที นี่คือของเรา นี่คือปี 2026 และนี่คือประเทศไทย ขอบคุณที่รับชม Tank Force Thailand ที่นี่คือที่ที่หัวใจไทยเต้นแรงที่สุด ที่นี่คือที่ที่เราแสดงให้โลกเห็นว่าเราเป็นใคร แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า และจำไว้เสมอ ไทยก่อนตลอดกาล